กลุ่มติดอาวุธของเลบานอนครับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เนี่ยบอกว่าเตรียมล็อกเป้า ไปที่ฐานทัพของอิสราเอลโดยขีปนาวุธนำวิถีเพื่อตอบโต้การที่อิสราเอลเนี่ยส่งขีปนาวุธมาทำให้ผู้คนที่เลบานอนเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากครับซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวนะครับว่ามีนักข่าวเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ที่จุดต่อสู้มันคือจุดนี้นะครับไม่ใช่ตรงจุดฉนวนกาซาไอเสียชีวิตเนี่ยมาเสียชีวิตแถวนี้ครับก็คือจุดที่มีการสู้รบกันระหว่างกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็คือชายแดนของเลบานอนที่เชื่อมต่ออยู่กับทางอิสราเอล โดยการประกาศล็อกเป้าด้วยขีปนาวุธเป็นการโจมตีกลับของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการประกาศสงครามที่เรียกว่าจะสอกเขาในการยืดเยื้อค่อนข้างสูงครับณขณะนี้เนี่ยทางฝั่งของปาเลสไตน์ในส่วนของฉนวนกาซาที่ทางทหารอิสราเอลเนี่ยเขาไปโปรยใบปลิวให้คนเนี่ยอพยพออกไปนะครับเพื่อที่จะนำกองกำลังภาคพื้นเนี่ยสนธิกำลังกับกองกำลังทางอากาศเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่จบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงไปจัดการฟากฝั่งอีกฟากฝั่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการที่จะต้องไปสู้กับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ที่อยู่ติดชายแดนกับทางเลบานอน ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเป็นการรบทั้งสองด้านพร้อมๆกันนี่คือการประกาศสงครามที่รุนแรงแล้วก็ยกระดับนะครับของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เราต้องจับตาดูครับว่าความรุนแรงเนี่ยจะบานปลายมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆครับคนไทยขอกลับแล้วกว่า เจ็ดพัน คน